ฟาร์มที่อ้อมน้อย ที่กระทุ่มแบนเราก็ลงตัวแล้ว วันนี้มะพร้าวพันต้น ที่เราเห็นด้านหน้าทั้งหมด ก็เริ่มมีลงมาเหมานะมีเหมาซื้อวันนี้มะพร้าวแพงมาก มะพร้าวในบ้านเราสองล้านลูกเนี่ย ไม่พอขายนะมี คน มีลงแย่งกันซื้อไม่ได้แตกต่างจากทุเรียนเลยนะวันนี้ผักที่เราปลูกทั้งหมด สิบหก โต๊ะ ต้นอ่อนที่เราปลูกผักที่เราปลูกเริ่มเติบโตแล้วด้านหน้านู้นที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ เรียกว่าเป็นร้านอาหารก็สวยงาม เดี๋ยวคงจะมีภาพให้ดู ส่วนโรงงาน จี เอ็ม พี เราที่อยู่ด้านนู้น ที่เราขอ จี เอ็ม พี ขออะไรต่างๆนะโซนโน้นก็จะกลายเป็นแหล่งที่ผลิตของด้านของเกี่ยวกับเรื่องแปรรูป วันนี้ หนึ่งอำเภอหนึ่งฟาร์มที่อ้อมน้อยกระทุ่มแบนเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผมกับไร่ดำรงวันกับแพทการ์เด้นกระทุ่มแบนครับผมว่างๆมาเที่ยวกัน เดี๋ยวมีสอนมีเรียนรู้อะไรก็มาจอยกัน อากาศเย็นมากด้านหน้านู้น ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมะพร้าว เพียรพยายามกันมาร่วมปีวันนี้ก็สำเร็จ ครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันครับผม กับผมสัมพันธ์พิพัฒน์วรการ ร้านเกษตรสัมพันธ์กับโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งฟาร์ม นะหนึ่งศูนย์การเรียนรู้